กราบสวัสดีครับท่านสาธุชนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับวันนี้ครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการทำคลิปพิเศษอีกตอนหนึ่งนะครับที่ผมครับธีรยุทธ์ นิลมูลผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ผู้ออกแบบตกแต่ง และก็ควบคุมการตกแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับของพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรม วัดศรีดอนมูลของเราครับสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนาครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่ในส่วนของ สถานที่ที่ใช้ในการแต้มสีนะครับเพื่อจะตกแต่งตัวชิ้นงานครับชิ้นงานที่เราเห็นนะครับวันนี้นะครับผมพามาอยู่ในบริเวณของส่วนของการตกแต่งทาสีระบายสีแต่งแต้มสีสันต่างๆนะครับตัวชิ้นงานครับชื่อว่าเป็นเทวดามหาสมัยสูตรครับผมวันนี้นะครับเราจะมีเทวดา2องค์นะครับที่กำลังจะ มีการตกแต่งสำเร็จลงไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยนะครับเมื่อเรามีการเก็บรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการแต่งแต้มสีสันเรียบร้อยจะมีการเชิญเทวดาทั้งสององค์ที่ได้ทำการตกแต่งสีสันเสร็จเรียบร้อยนี้ไปนะครับเพื่อไปบรรจุตะกรุดนะครับบริเวณด้านบนกระหม่อมด้านบนเศียรของเทวดานะครับแล้วก็จะนำไปไว้ที่ศาลาลานบุญให้กับท่านพระครูบาน้อยเตชาปัญโยพระครูสิริศีลสังวรเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลของเรานะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับกระทำพิธีเพื่อให้เกิดเป็นความสิริมงคลสืบไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นขั้นตอนนะครับว่าเรามีการทำงานอย่างละเอียดประณีตอย่างไรนะครับแล้วก็มีพิธีการอย่างไรบ้างตลอดจนถึงการนำขึ้นไปประดิษฐานอยู่บน ตู้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ภายในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามผมนะครับค่อยๆชมไปทีละขั้นตอนนะครับว่าเรามีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับ ครับผมและขณะนี้นะครับการตกแต่งเก็บรายละเอียดนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ของทางวัดของเรานะครับก็กำลังมาอัญเชิญเทวดาทั้งสององค์นะครับเป็นเทพบุตรทั้งสององค์อยู่ในชุดของเทวดามหาสมัยสูตรนะครับที่จะเอาไปสำหรับให้ครูบาท่านบรรจุนะครับตะกรุดรวมทั้งมีการปิดพระอบด้านบนนะครับเป็นฝานะครับซึ่งทำเป็นยอดชฎามงกุฎนี้นะครับแล้วก็จะได้ทำพิธีในการปลุกเสกเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับท่านเจ้าภาพตลอดจนถึงเป็นการแสดงความเป็นมงคลต่อสถานที่ในลำดับต่อไปนะครับองค์ซ้ายมือนะครับตอนนี้นะครับที่เห็นเป็นองค์สีส้มนี้ครับชื่อสุริยะวัจสานะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับเป็นอสูรนะครับชื่อยสะเทพบุตรนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปสู่ศาลาลานบุญด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้บรรจุตะกรุดนะครับแล้วก็จะได้ทำพิธีในการที่จะได้ สวด เพื่อที่จะได้สร้างเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ครับผมณบัดนี้นะครับผมก็ได้นำพาเอารูปประติมากรรมเทวดานะครับอยู่ในหมวดของเทวดามหาสมัยสูตรนะครับซึ่งมีพระยสะอสูรเทวดานะครับกับพระสุริยวัจสานะครับที่ได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วได้นำมากราบนมัสการท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับ ขออนุญาตกราบของนั้นก่อนนะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับซึ่งเราก็จะได้นำเอารูปประติมากรรมเทวดามหาสมัยสูตรนะครับท่านพระครูบาครับเพื่อที่จะได้นำมาประดิษฐานไว้ในศาลาบุญแห่งนี้เป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อที่จะได้ขอบารมีครูบาน้อยนะครับได้เมตตาเพื่อที่จะได้ ประดิษฐานตะกรุดนะครับเพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลตลอดจนถึงนะครับให้ท่านครูบาน้อยได้สวดเจริญพุทธมนต์นะครับเป็นแผ่เมตตาจิตให้เกิดความสิริสวัสดิมงคลกับเทวดามหาสมัยสูตรที่เราจะนำมา ประดิษฐานในสถานที่แห่งนี้ก่อนที่จะนำไปประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงลำดับต่อไปนะครับครับผมโอกาสนี้นะครับก็จะขอโอกาสจากท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับพระครูสิริศีลสังวรนะครับได้เมตตาได้บรรจุตะกรุดนะครับลงไปยังเกล้ากระหม่อมนะครับอยู่ในเศียรของเทวดามหาสมัยสูตรทั้งสองพระองค์นะครับ
ตะกรุด นาเมตตาโมกรุณาพุทธปานิพุทธโนนิสวหะปาปิโนนิสวหะ บรรจุซึ่งเทวดา มหาสมัยสูตรจะมาสมิงจะปุณจะทำการสักการะมหาลาภาพวันตเมโชคดีโชคดีปังปังรวยมหารวยเทิน
มหาสมัยสูตร ครับ ยังอีกองค์นึงครับครูบาครับทางด้านนี้นะครับอยู่ในเบื้องหน้าขององค์พระพุทธสิหิงค์ปฏิมานะครับเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกเป็น พระประจำวันเกิดของครูบาท่านด้วยนะครับครูบาจะได้เมตตาโชว์ตะกรุดให้ทางบ้านได้รับชมนะครับ อันนี้นะครับเป็นตะกรุดเรียกว่า
นาเมตตา
ตะกรุดเมตตานะครับซึ่งจะได้บรรจุไว้ในเกล้าในกระหม่อมนะครับในเศียรของเทวดามหาสมัยสูตรทุกพระองค์เลยนะครับจำนวน 24 พระองค์ที่จะประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเราครับ
ตะกรุด มหาลาภามหาลาภ จะมาสมิงจาปุนันจัตทำให้กังสักการะมหาลาภาประทับในบนเก้ากระหม่อม ซึ่งเทวดา
มหาสมัย
มหาสมัยสูตรจะมาสมิงจาปุนันจัตทำให้กังสักการะมหาลาภาอวันตุเมใครได้มาอาสาสักการะบูชาจะได้เจริญลาภยศสรรเสริญสุขบังเกิดบังเกิดเฮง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 ปังปังรวยรวยรวยเถิน
ครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราท่านทั้งหลายนะครับได้มาชมพิธีการตั้งแต่การเชิญมาจากโลงนะครับที่เราใช้แต่งแต้มสีสันนะครับมายังสถานที่แห่งนี้นะครับศาลาบุญศาลาธรรมซึ่งเป็นที่ประดิษฐานซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับเราก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราได้เห็นพิธีการในการบรรจุตะกรุดนะครับก่อนที่จะได้มีการสวดเจริญพุทธมนต์นะครับเพื่อปลุกเสกแล้วก็สร้างเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่สถานที่ตลอดจนถึงเทวดานะครับที่จะได้นำไปประดิษฐานภายในพระวิหารหลวงอีกครั้งหนึ่งนะครับครูบานะครับ
เจ้าพรได้
ครับผมวันนี้ผมก็ได้รับเมตตาจากพระครูบาเหลือเกินนะครับที่ได้มาบรรจุตะกรุดให้นะครับ
เจ้าพร
แล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปยกเทวดาขึ้นยัง ฐานแท่นฐานนะครับที่อยู่ภายในพระวิหารร่วมกันครับ
พร
ผมก็ต้องกราบขอบคุณนะครับกราบในเมตตาครูบานะครับ
นะโมพุทธัง ธัมมังนัมสาสังฆังนัมสาวาสนาจงมีเถิด
ครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ได้ติดตามเพจของทางวัดศรีดอนมูลนะครับในการทำคลิปนำเสนอข้อมูลความรู้มาโดยตลอดนะตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเรานะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับในทุกๆส่วนในการตกแต่งนะครับก็จะมีเรื่องราวความหมายนะครับที่นำมาจากเรื่องราวในพระไตรปิฎกตลอดจนถึงเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาตลอดอย่างยิ่งนะครับจนถึงเรื่องของพุทธประวัติที่ได้นำมาถ่ายทอดลงบนชิ้นงานศิลปกรรมต่างๆที่เราได้พบเห็นกันนะครับวันนี้นะครับที่เราได้เล่าไปเบื้องต้นแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของเทวดามหาสมัยสูตรนะครับจะกล่าวถึงการชุมนุมใหญ่ของเทวดาครับผมการชุมนุมใหญ่ของเทวดานั้นมีหลายคราวด้วยกันนะครับแต่ว่าคราวที่สำคัญที่สุดคือการชุมนุมใหญ่ที่เรียกว่ามหาสมัยสูตรซึ่ง เกิดขึ้นนะครับในการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงเทวดาที่ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะครับเป็นการชุมนุมเทวดาครั้งยิ่งใหญ่ตั้งแต่ภูมิเทวดาจนถึงเทวดาชั้นสุทาวาส ในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเรานี่นะครับก็ได้นำเอาเรื่องราวของเทวดามหาสมัยสูตรครับผมนำมาถ่ายทอดเป็นชิ้นงานศิลปกรรมนะครับเป็นงานประเภทประติมากรรมรูปประติมากรรมเทวดา โดยยกตัวอย่างขึ้นมาทั้งสิ้น 26 องค์นะครับซึ่ง เป็นองค์สมมุตินะครับ ที่จะพูดถึงว่าเทวดาผู้มียศมีบริวารตลอดจนถึงมีวรรณะและมีสีต่างๆนะครับ ได้พาบริวารมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ภายในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเรานะครับ เมื่อสักครู่เราได้เห็นพิธีการบรรจุตะกรุดไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโญจะได้สวดเจริญเมตตาจิตนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะได้มีพิธีการนำเอาเทวดาเหล่านั้นนะครับ มาประดิษฐานยังแท่นฐานที่ตั้ง ซึ่งอยู่ภายในพระวิหารหลวงของเราแห่งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ คนงานของวัดเรานะครับ ที่จะมีหน้าที่ในการยกเทวดาขึ้นประดิษฐานยังแท่นฐานที่ตั้งมารออยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ วันนี้ครับก็จะมีพิธีการยกเทวดาขึ้นมาประดิษฐานบนแท่นฐานที่ตั้งนะครับ หลายองค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวติดตามไปกับผมนะครับ เพื่อจะไปชมในการยกเทวดาขึ้นมาประดิษฐานบนแท่นฐานที่ตั้งของเราครับผม ตามผมมานะครับ หากจะกล่าวถึงเทวดามหาสมัยสูตร กล่าวถึงเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประทับอยู่ณป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ ครั้งนั้นเหล่าเทวดาได้เสด็จมาประชุมกันเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า อันเป็นการชุมนุมใหญ่ของเทวดาทั้งปวง ตั้งแต่ชั้นภุมมเทวดา ตลอดไปจนถึงพรหมสุทธาวาส ปรากฏอยู่ในพระสูตรชื่อว่า มหาสมัยสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงพระนามของเทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้าให้กับพระภิกษุทั้งหลายได้ทราบ ว่ามีเทวดาท่านใดบ้าง ทรงอธิบายเทวดาลำดับชั้นต่างๆ อธิบายถึงรูปลักษณะต่างๆ ทั้งรัศมี สีกาย ยศ และบริวารของเทวดาเหล่านั้น ซึ่งเทวดาเหล่านั้นจะมีความปิติสุขมากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงพวกตน และจะชอบฟังพระสูตรบทนี้กันมาก ในการตกแต่งพระวิหารหลวงได้ยกเอาเทวดาตนสำคัญซึ่งมีชื่อปรากฏอยู่ในมหาสมัยสูตรนี้มาพอสังเขปเพียงแค่ 26 องค์ เพื่ออัญเชิญให้เป็นตัวแทนของเทวดาที่ปรากฏในมหาสมัยสูตร โดยยกขึ้นให้ประจำอยู่บนแท่นเหนือตู้รับบริจาคภายในพระวิหารหลวงพ่อเพชร เพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์สำคัญในการประชุมใหญ่ในมหาสมัยสูตร พร้อมทั้งถวายนมัสการหลวงพ่อเพชร เพื่อความเจริญทางด้านพุทธธรรม เพื่อแสดงออกถึงความเจริญทางด้านพุทธธรรม ที่แสดงออกผ่านเทวดาที่มาประชุมกันในพระมหาวิหารแห่งนี้ ได้แก่ท้าวสักกะปุรินททะหรือพระอินทร์ ท่านพระกุมภีระเทวดา พระกุเวรจอมเทพ พระจอมภพทัตตรส พระจอมนาควิรูปักษ์ พระวิรุฬหกเทวราช พระติมพุระเทวบุตร พระราชอสุรินทราหู พระโนโรราชเทพ พระปัญจสิขะเทวบุตร พระชโนสภเทวดา พระสุริยวจสาเทวิน พระอสุรยสเทวดา พระเทวันโสมเทพ พระจันทนะเทพอมร พระเทวสุตะเทพบุตร พระนาสภเทพนาคี พระเทวตัชกะนาโค พระอัสตรนาคราช พระเทวนาคกัมพล พระเทวปัทวินเทพ พระเทวอาโปเทพ พระเทวอัคคิเตโช พระเทวันวายโย พระวรุณธาราเทพ พระครุฑาจิตตสุบรรณเป็นต้น ครับผมและนี่นะครับคือเทวดามหาสมัยสูตรนะครับเป็นหมวดหนึ่งของการชุมนุมเทวดาครั้งยิ่งใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในสมัยพุทธกาลนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านทรงได้ตรัสถึงเหตุการณ์นี้ไว้แด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ และนี่นะครับเป็นการยกประติมากรรมเทวดาขึ้นตั้งอย่างแท่นฐาน ซึ่งแท่นฐานนั้นนะครับก็จะเป็นตู้รับบริจาคด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 26 ปัจจัยนะครับที่เราจะ ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ในการบริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญสะเดาะเคราะห์สืบชะตาหรือตู้นี้นะครับเป็นการทำบุญดูแลเสนาสนะภายในพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมวัดศรีดอนมูลแล้วก็ยังมีสาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของทางวัดและวัตถุประสงค์ของพระครูบาน้อยเตชะปัญโญนะครับ ท่านผู้มีความประสงค์เป็นเจ้าภาพนะครับตัวนี้เป็นตุ๊กตาคร่าวๆนะครับ แต่ในชิ้นงานจริงนะครับ จะเป็น แผ่นอลูมิเนียมตอกสลักลายนะครับ จะมีการเขียนนะครับเรื่องของเทวดามหาสมัยสูตร และจะมีชื่อของเทวดานะครับ อย่างองค์นี้นะครับคือพระนโรราชเทพนะครับ ก็จะมีชื่อตามนี้เลยนะครับ ท่านสามารถเป็นเจ้าภาพได้นะครับ ก็จะมีชื่อนามของท่านติดปรากฏอยู่ในแผ่นงาน ซึ่งเป็นป้ายบอกนะครับว่าท่านเป็นเจ้าภาพ เทวดามหาสมัยสูตรพระองค์ใดนะครับ ในมูลค่านะครับ เจ้าภาพ 50,000 บาทนะครับ หมายถึงองค์เทวดาด้วย แล้วก็ตัวตู้บริจาคด้วยนะครับ นี่จะเป็นของท่านทั้งหมดเลยนะครับ ครับผมมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ เพื่อที่จะสร้างเสนาสนะนะครับ ให้เกิดความงดงาม ทิ้งหลักฐานทางศิลปกรรมของยุคปัจจุบันนี้ไว้ให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับ วันนี้ครับผมธีรยุทธ์นิลมูลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปวัฒนธรรมกับพี่ๆน้องๆนะครับ เจ้าหน้าที่ของทางวัดศรีดอนมูลที่มาร่วมกันยกเทวดามหาสมัยสูตรนะครับ จะต้องจากลาทุกท่านไปณโอกาสนี้แล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ